สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันนะคะ พี่ขาองค์แรกเขาบอกว่าจะเป็นตะกรุดค่ะพี่เป็นตะกรุดเป็นสายคาดเอวนะคะ พี่เป็นสายคาดเอวของหลวงพ่อปานนะคะ พี่หลวงหลวงพ่อปานค่ะพี่นะคะ มีทั้งหมดตะกรุดอยู่สี่ดอกค่ะพี่จะมีตะกรุดอยู่สามขอโทษค่ะพี่สามดอกค่ะพี่นะคะจะมีตะกรุดอยู่สามดอกอย่างนี้เลยนะคะ พี่ตามภาพนะคะ พี่ไม่ชัดแอดไลน์ได้ค่ะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขานะคะ เป็นตะกรุดสายคาดเอวหลวงพ่อปานค่ะ พี่ขานะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นสายคาดเอวของหลวงพ่อปานนะคะ พี่ขานะคะ แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ พี่ขานะคะ ดูกันเลยนะคะ พี่ขานะคะ ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะ พี่นะคะ <coughs> นะคะ จะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่ไม่รู้ว่าของที่ไหนแต่รู้ว่าจะเป็นตะกรุดหนังค่ะพี่นะคะ ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ ตะกรุดดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อกันหรือเปล่านะคะ พี่นะคะ จะมีเชือกอย่างนี้นะคะ พี่ถ้าพูดผิดไปก็ขอโทษด้วยนะคะ พี่ขานะคะ จะเป็นตะกรุดคู่แล้วก็มัดเชือกอย่างนี้ค่ะ พี่เชือกก่อโบราณอย่างนี้นะคะ พี่ตามภาพนะคะ พี่นะคะ ตะกรุดอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ตะกรุดไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้ค่ะ พี่ขาเขาจะเรียกว่าอีเป๋อไหมคะพี่ใช่อีเป๋อไหมคะพี่นะคะ โดโดอย่างนี้ตามภาพนะคะ พี่ขาโดโดอย่างนี้ตามภาพไปจ้ะพี่ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เนี่ยค่ะพี่ แสนดีเอ้ยแสนดี ดูกันเอาเองนะจ๊ะให้ดูก่อนค่ะพี่นะคะ หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่นะคะ อันนี้จะเป็นผู้ชายจ้ะพี่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นผู้หญิงจ้ะพี่ตามภาพนะคะ พี่ ไม่ต้องสันทาทยายเยอะค่ะ พี่ให้ดูเอาเองค่ะ เนี่ยค่ะพี่ แม่ค้าก็ได้มาอย่างนี้นะจ๊ะ ผู้หญิงผมยาวสวยเสียด้วย หนึ่งพัน บาทเหมือนกันจ้ะพี่ มีนุ่มด้วยจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาท พี่ๆคนไหนสนใจนิมนต์คู่ไปได้นะคะ พี่นิมนต์อ่านิมนต์คู่ไปก็ถ้าเอาไปก็ สองพันห้าสิบ บาทจ้ะพี่ หนูขอตัวละพันนะคะพี่ พร้อมโอน สองพัน ถ้วนจ้ะพี่จ๋าพร้อมโอน สองพัน ถ้วนค่ะพี่นะคะ ตัวละ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขา <coughs> อันนี้จะเป็นพระท่ากระดานหน้าฤาษีนะคะพี่พระท่ากระดานหน้าฤาษีจะเป็นเนื้อสนิมแดงค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นกิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะ กิ่งเก่าๆไม่ทราบที่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่กิ่งเก่าไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จแหวกม่านค่ะพี่สมเด็จแหวกม่านนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสมเด็จแหวกม่านจ้า <coughs> อันนี้จะเป็นสมเด็จเนื้อโลหะด้านหลังจะเป็นศิวลีจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นศิวลีนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นพระครูพิพัฒน์อะไรเนี่ยค่ะพี่ตามภาพนะคะพี่หนูก็อ่านตามที่หนูเห็นแล้วค่ะพี่ขานะคะหนูก็อ่านตามที่เหรียญเขาเขียนมานะคะพี่นะคะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่บุญนะคะพี่ หลวงปู่บุญเนื้อว่านนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่เจ้าสัวจ้ะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวเป็นเนื้อว่านนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นพระเนื้อเมกสิทธิ์ไม่ทราบที่มีรอยจานค่ะพี่มาได้มาอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นจ้ะพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญอาจารย์ฟั่นนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาไหมคะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ หลวงพ่ออิ่มองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่นะคะ <coughs> ปิดตาเลื่อมพลาสติกกรอบๆอย่างนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาชัยวัฒน์ไม่ทราบที่เลยจ้ะพี่ พระชัยวัฒน์จ้ะพี่จ๋าองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่อ่าจับขอบเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะเริ่มจับขอบมามีห่วงพร้อมใช้อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่อันนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ขาเป็นเหรียญเป็นเนี่ยค่ะนะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำไหมคะพี่นะคะใช่จ้ะเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะพี่นะคะเหรียญพระพรหมค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียค่ะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ พี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเอียนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อเอียค่ะ อันนี้ค่ะพี่ขาหนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่นะคะ ใช่สมเด็จหลวงพ่อแพรไหมใช่ใช่ไอสมเด็จไอทักอย่างค่ะพี่นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาหนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรสร้างนะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่องค์เล็ก ๆ อย่างนี้นะคะ พี่ตามภาพเลยนะคะ พี่ ตามภาพเลยนะคะ พี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ พี่ องค์นี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ พี่ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ พี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อคูณองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ รูปหล่อหลวงปู่ทิมนั่งบนโต๊ะอย่างนี้นะคะ พี่ตามภาพเลยนะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ รูปหล่อหลวงปู่ทิมนั่งบนโต๊ะอย่างนี้นะคะ พี่ขาตามภาพกันเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่ รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมองค์นี้นะคะ แม่ค้าก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ พี่ขานะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปอ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ พี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นสิงห์นะคะ พี่ สิงห์องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ สิงห์องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะ พี่นะคะ ได้มาอย่างนี้เลยนะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นปู่เอี่ยมค่ะพี่ ไอ้ไม่ใช่เออใช่ปู่เอี่ยม มีสองพิมพ์เลยค่ะวันนี้ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่รูปหล่อปู่เอี่ยมองค์นี้หนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อโตค่ะพี่ เขียนว่าหลวงพ่อโตนะคะพี่นะคะ <coughs> องค์นี้หนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ หลวงพ่อโตองค์นี้แม่ค้าก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า อันนี้ค่ะพี่จะเป็นแหนบนะคะพี่ใช่แหนบหลวงพ่อดูไหมหลวงปู่ดูไหมแหนบนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่แหนบนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ค่ะหลวงปู่ทวดหนูได้มาอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะ นะคะได้มาพร้อมซองอย่างนี้นะคะพี่ อันนี้เนื้อว่านไหมคะพี่นะคะ ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาตามภาพภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ค่ะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่หลวงปู่ทวดองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเดี๋ยวหนูขอดูใบข้างในก่อนนะคะพี่เขาเขียนว่าอะไรหนูเองก็ยังไม่ได้เปิดดูหรอกค่ะพี่นะคะ แป๊บนะจ๊ะ เนี่ยค่ะพี่หนูได้มาอย่างนี้นะคะพี่หนูได้มาพร้อมใบอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาพร้อมใบพร้อมซองอย่างนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อโทรเข้ามาสอบถามเข้ามาคุยกันได้นะคะพี่แอดไลน์ได้ค่ะพี่ขาเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะคะพี่ขาถ้าองค์ไหนไม่ชัดค่ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาสวัสดีค่ะ